มทบสามสิบเก้าเนี่ยเขามีโครงการดีๆที่มอบให้กับประชาชนนะคะที่ช่วยเหลือประชาชนผู้ที่มีความขาดแคลนผู้ที่มีความยากไร้นะคะซึ่งจากปกติเนี่ยเรามีที่พักอาศัยกันอย่างอบอุ่นอยู่แล้วโดยเฉพาะช่วงหน้าฝนค่ะคุณมินคะท่านผู้ชมคะเป็นอีกหนึ่งสิ่งที่สำคัญมากๆฝนตกมาหลังคารั่วหรือมีบ้านแต่ไม่สามารถกันลมกันฝนได้ค่ะมทบสามสิบเก้าร่วมกับเทศบาลนครพิษณุโลกและธนาคารอาคารสงเคราะห์นะคะก็ได้ส่งมอบบ้านตามโครงการกองทัพบกสร้างบ้านทั่วไทยเทิดไท้พระมหากรุณาธิคุณกับพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวค่ะ
ครับ ครับ ครับ
ผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่สามสิบเก้าพลตรีทวีศักดิ์วงศ์ทวีทรัพย์ผู้อำนวยการศูนย์อำนวยการจิตอาสาพระราชทานมณฑลทหารบกที่สามสิบเก้า มอบบ้านให้กับนางชวีวันเรืองโภคาตามโครงการกองทัพบกสร้างบ้านทั่วไทยเทิดไท้ปีมหามงคลที่ถนนพิชัยสงครามของตำบลในเมืองอำเภอเมืองพิษณุโลกค่ะเพื่อถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในวันคล้ายวันพระราชสมภพ ยี่สิบแปด กรกฎาคม หกสาม นี้โดยมณฑลทหารบกที่สามสิบเก้าก็ได้นำชุดทหารช่างจิตอาสาพระราชทานเข้าดำเนินการก่อสร้างให้กับนางชวีวันเรืองโภคาค่ะ
ซึ่งดำเนินการตั้งแต่วันที่ สี่ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่ผ่านมาครับ เดิมสภาพบ้านมีสภาพเก่าและทรุดโทรมอย่างมาก ไม่มีความปลอดภัยในการพักอาศัย โดยคุณชวีวันมีรายได้หลักในการเลี้ยงชีพด้วยเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุและรับจ้างทั่วไป ทำให้รายรับไม่เพียงพอต่อการเลี้ยงชีวิต แต่เนื่องจากเป็นคนขยันทำมาหาเลี้ยงชีพด้วยอาชีพสุจริตและชอบช่วยเหลืองานสังคม โดยไม่หวังสิ่งตอบแทนจึงได้รับการช่วยเหลือจากกองทัพบกในการสร้างบ้านตามโครงการดังกล่าว ซึ่งการดำเนินการได้รับการสนับสนุนงบประมาณในการก่อสร้างจากธนาคารอาคารสงเคราะห์จำนวน สองแสน บาท โครงการกองทัพบกสร้างบ้านทั่วไทยเทิดไท้ปีมหามงคล ทางด้านหน่วยได้ดำเนินโครงการมาอย่างต่อเนื่อง เป็นการช่วยเหลือผู้ยากไร้และยกระดับคุณภาพชีวิตของประชาชนที่ไม่มีที่พักอาศัยนะครับ
ค่ะก็เป็นอีกหนึ่งสิ่งสำคัญจริงๆค่ะคุณมิน
ครับ
ปกตินี่คืออยู่เป็นบ้านเป็นคอนโดหรือเป็นยังไงคะสำหรับคุณมิน
ในส่วนของบ้านนะครับ ปัญหาที่การอยู่อาศัยของผู้ที่ทุกพลภาพหรือผู้ด้อยโอกาสในสังคมนั้นก็คือ ทางด้านหน่วยงานภาครัฐเองจะยื่นมายื่นมือลงมาช่วยเหลือจากการพิจารณาอย่างแรกก็คือเรื่องของการวางตัวในสังคม
ค่ะ ค่ะ
หนึ่งต้องเป็นอาชีพที่สุจริต
อืม
สองเป็นผู้มีมุมานะในการสร้างความดีแก่สังคม
ค่ะ
สามเป็นผู้ด้อยโอกาส ดังนั้นเนี่ยหน่วยงานภาครัฐอย่างเช่นมทบสามสิบเก้าหรือว่าธนาคารอาคารสงเคราะห์ซึ่งเป็นหน่วยงานสำคัญในการขับเคลื่อน
ค่ะ
การสร้างบ้าน
ค่ะ
อย่างเขาเรียกว่าราคาถูกให้กับพี่น้องประชาชนเนี่ยจึงยื่นมือลงมาช่วยเหลือ
อืม
มันไม่สำคัญว่าจะเป็นบ้านขนาดใหญ่ขนาดกลางขนาดเล็ก
ค่ะ อืม
สำคัญอยู่ที่ว่ามั่นคง นั่นแหละครับพอสร้างความมั่นคงให้แก่ชีวิตและทรัพย์สินแล้วหลังจากนั้นเขาจะได้มีกำลังใจในการเดินหน้าที่จะสู้ชีวิตต่อไปนั่นแหละครับคือกำลังใจที่จะมอบให้จากหน่วยงานภาครัฐนะครับ
ถูกต้องค่ะ ค่ะ